ต่อไปนะครับเป็นการชวนไปเที่ยวที่สันเขื่อนลำแชะซึ่งเป็นจุดอันซีนชมอาทิตย์ตกสุดโรแมนติกในช่วงฤดูฝนนี้ครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าประชาชนชาวอำเภอคอนบุรีและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับก็ได้ใช้เวลาว่างยามเย็นพาครอบครัวและญาติสนิทมิตรสหายไปนั่งรับลมชมวิวที่บริเวณสันเขื่อนลำแชะอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมารวมถึงพื้นที่ริมเขื่อนที่ทางโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำแชะได้ทำการปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อเตรียมไว้นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวและผู้ที่มาเยี่ยมเยียนไม่ว่าจะเป็นการมาติดต่อราชการออกกำลังกายหรือว่าพักผ่อนหย่อนใจพร้อมกับได้จัดสร้างห้องน้ำเอาไว้ให้บริการอีกด้วยครับ โดยบริเวณจุดที่ทางโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำแชะก็ได้จัดเตรียมเอาไว้นั้นนะครับอยู่บริเวณริมอ่างเก็บน้ำข้างสันเขื่อนปรับเป็นลานสำหรับให้ประชาชนได้นั่งรับลมพร้อมกับชมทิวทัศน์พระอาทิตย์ตกและสีของท้องฟ้าที่สุดแสนจะโรแมนติกในขณะที่ด้านบนสันเขื่อนก็สามารถเป็นลู่วิ่งออกกำลังกายและรับลมชมวิวถ่ายภาพได้อย่างสวยงามนะครับและตอนนี้ทางเขื่อนนั้นก็ได้ปลูกไม้ดอกไม้ประดับทั่วบริเวณเพื่อเตรียมไว้รอรับนักท่องเที่ยวนะครับในช่วงฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงนี้อีกด้วย นายพงษ์ฤทธิ์ชื่นอารมณ์ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำแชะกล่าวนะครับว่าทางเขื่อนสามารถเปิดให้ประชาชน เข้ามาเที่ยวชมบรรยากาศและชมทิวทัศน์บริเวณสันเขื่อนได้ตลอดทั้งวันไปจนถึงเวลา 19 นาฬิกาโดยสามารถที่จะมาวิ่งออกกำลังกายปิกนิกกันได้นะครับตามอัธยาศัยและหลังจากนี้ใกล้เข้าสู่ฤดูหนาวก็จะมีการนำไม้ดอกนานาชนิดมาปลูกเพื่อที่จะเพิ่มความสวยงามมากขึ้นไปอีกเพราะว่าจุดนี้นะครับเป็นจุดชมวิวที่สามารถดูพระอาทิตย์ตกที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของอำเภอคอนบุรีครับ และหากหลังจากนี้มีการแก้ไขกฎระเบียบให้สามารถเปิดบริการด้านการท่องเที่ยวได้แล้วทางเขื่อนก็พร้อมนะครับที่จะเปิดให้มีกิจกรรมแคมปิ้งพักแรมที่เขื่อนทันทีอย่างแน่นอนครับ